اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็น ตอนแรกที่กับผมจะขอนำเสนอ กับท่านผู้ชม ในเรื่องราว หลักศรัทธาอิสลามตามแนวทางชีอะห์นะครับ ได้มีบรรดา ผู้ศรัทธาในศาสนาอิสลาม หลากหลายชนชั้นหลากหลาย อาชีพ ก็ได้มีคำถาม กันมาอย่างมากมาย แล้วก็ ให้ความสนใจทั้งผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อการแสวงหาสัจธรรมและผู้ที่มีอคติต่อแนวทางชีอะห์ อาลีผู้ที่ปฏิบัติตามมัซฮับอัลลุนบัยอะลัยฮิมุสสลาม หรือแนวทางของลูกหลานท่านศาสดา ว่า คำถามที่สำคัญที่สุดที่เราจะเริ่มกันในวันนี้ก็คือว่า ชีอะห์มีหลักศรัทธาอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ให้มุ่งให้ท่านได้ทราบก่อนว่า หลักฐานที่ชีอะห์จะยึดถือ มีด้วยกันสองสิ่งก็คือ อัลกุรอานแล้วก็วจนะ จากอะห์ลุลบัยต์ของท่านศาสดามุฮัมมัด ดังนั้นในวันนี้เมื่อมีคำถามว่าชีอะห์มีหลักศรัทธาอะไรบ้างนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่กับผมต้องการนำเสนอหรือว่าได้ต้องการกล่าวก็คือว่า ในขณะที่ มี ผู้ที่ไม่ใช่ ศรัทธาเลื่อมใสอยู่ในทางชีอะห์ ได้ให้ความใส่ไคล้ต่อในทางชีอะห์ว่าชีอะห์นั้นมีหลักศรัทธา ที่แตกต่างหรือไม่เหมือนอะไรเลยกับพี่น้องซุนนีนั้น จากตำราเล่มนี้จากหลักฐานที่ผมได้นำเสนอไปจึงทำให้ท่านผู้ชมได้พอที่เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วหลักศรัทธาหลักๆหรือพื้นๆในเป็นโครงสร้างหลักนั้นแนวทางของชีอะห์ สิบสอง อิหม่ามผู้ปฏิบัติตามมัซฮับอะห์ลุลบัยต์มุสลิมนั้นแทบจะไม่มีอะไรเลยที่ แตกต่างกันนะครับซึ่งเราสามารถสรุปได้ง่ายๆว่า ผู้ที่เป็นชีอะห์ของท่านอาลีอะลัยฮิสสลามคือเป็นผู้ปฏิบัติตามแนวทางท่านอาลี ซึ่งเป็นวะซี ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อถูกถามว่าหลักศรัทธามีกี่ประการ คำตอบสั้นๆครับหกประการนั่นก็คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต่อมาลาอิกะฮ์ต่อบรรดาคัมภีร์ต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์ต่อ วันสิ้นโลกและอันสุดท้ายต่อกฎกำหนดสภาวะที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดไว้นะครับ เช่นเดียวกันก็ได้มีการใส่ไข่อีกว่า ในหนังสือเล่มนี้อีกนะครับ ว่าแม้กระทั่งหลักปฏิบัติของชีอะห์ก็ ไม่เหมือนกับพี่น้องซุนนะห์เพราะพี่น้องซุนนีเราเรียกง่ายๆพี่น้องซุนนีนั้นมีหลักปฏิบัติด้วยกันที่เราเรียกว่ารุกลอิสลามด้วยกันห้าประการนะครับก็คือหนึ่ง การปฏิญาณตนชะฮาดะตัยว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมูฮัมหมัดคือสาส์นทูตของอัลลอฮ์นะครับอันที่สอง การละหมาดวัน การละหมาดวันละห้าเวลาสาม การถือศีลอดสี่การจ่ายทานซะกาตห้าการทำฮัจญ์นี่คือ หลักการปฏิบัติของพี่น้องซุนนีหรืออัลซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับแล้วเช่นเดียวกันพอมากล่าวถึงหลักปฏิบัติของชีอะห์ก็กล่าวว่า หลักปฏิบัติของชีอะห์มีด้วยกันห้าประการนั่นก็คือหนึ่งละหมาดสามเวลา พี่น้องเมื่อพี่น้องได้เห็นก็ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีใจเป็นธรรมท่านผู้ชมก็พอที่จะเข้าใจได้ทันทีว่าอันนี้คือความอคติการใส่ไคล้อย่างเจตนา เพราะว่าจริงๆแล้วชีอะห์นั้น ละหมาด ห้าครั้งต่อหนึ่งวัน นะครับแต่ละหมาดในสามช่วงเวลาแต่ละหมาดในสามช่วงเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านศาสดามุฮัมมัดได้อนุญาตที่จะให้ผู้ที่สามารถที่จะละหมาดเวลาห้าครั้งวักตูนี้ได้ในช่วงสามระยะเวลาซึ่งรายละเอียดเราจะไปกล่าวกันในตอนต่อๆไปถึงคำถามในเรื่องนี้นะครับ เรื่องเดียวกัน จาก หลักศรัทธาหลักปฏิบัติห้าประการนี้ จึงถูกนำมากล่าวว่า ชีอะห์นั้นก็มีหลักปฏิบัติที่หลักปฏิบัติที่ไม่เหมือนกับพี่น้องซุนนีนะครับ ขอให้ท่านลองฟังดูนะครับ หลักปฏิบัติของชีอะห์มีด้วยกันหกประการนะครับหนึ่งการปฏิญาณตนว่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และมูฮัมหมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์สองดำรงละหมาดสามจ่ายทานซะกาตสี่ประกอบพิธีฮัจญ์ห้าถือศีลอดวาญิบในเดือนรอมฎอนหกอาบน้ำกุสุลจินาบะห์ ครับมีเพิ่มมาหนึ่งข้อคือการอาบน้ำกุสุลจินาบะห์ ผมจึงอยากถาม บรรดานักวิชาการของพี่น้องอะลิสุนนะห์รวมทั้งพี่น้องมุสลิมโดยทั่วไปว่าการอาบน้ำกุสุลจินาบะห์ หลังจากการหลับนอน หลังจากมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาหรือการที่เราผู้ชายได้หลับฝันเปียกในยามค่ำคืนนั้นไม่ใช่เป็นวาญิบที่ท่านจะต้องอาบน้ำเป็นหลักปฏิบัติของพวกท่านหรอกครับหรือมันเป็นหลักปฏิบัติเฉพาะของพี่น้องชีอะห์ อาลีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเราจะเห็นได้ชัดว่า ความเป็นจริง ก็คือว่าการที่เราได้กล่าวแบบนั้นมันไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นการใส่ไคล้ต่อแนวทางชีอะห์นั่นเองนะครับ เพราะจากตรงนี้ถ้ามีคำถามกลับมาว่า หลักศรัทธาตรงนี้ที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบไปว่าท่านอิหม่ามลีได้รายงานไปว่า มีทั้งหมดหลักศรัทธาของชีอะห์มีทั้งหมด หกประการแล้วก็หลักปฏิบัติก็มีด้วยกันหกประการตรงนี้ มีคำถามว่า ใน พี่น้องอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั้นมีหลักศรัทธาแบบนี้หรือเปล่านะครับ แน่นอนที่สุดผมต้องการที่จะพิสูจน์ให้ท่านทราบว่า หลักศรัทธาที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบไปของชีอะห์นั้นนะ มันแตกต่างไหม กับหลักการศรัทธาของพี่น้องอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ สรุปครับ สรุปความว่าฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าหลักการศรัทธาของชีอะห์ นะครับกับพี่น้องซุนนีหลักๆเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนักเหมือนที่พวกมีอคติต่อแนวทางชีอะห์อาลี ได้ให้ร้ายเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมได้โปรดรับทราบไว้ว่านี่คือสิ่งที่เราได้นำเสนอจากหลักฐานซึ่งเราถูกถามมาตลอดว่า พี่น้องชีอะห์นั้นไม่ได้มีหลักศรัทธาที่มีที่มาจากท่านศาสดามุฮัมมัดเหมือนกับที่พี่น้องซุนนีได้มีเลย ในวันนี้ผมได้นำเสนอไปแล้วจากกิตาบซุลิมบินเกสอันเป็นรายงานจากท่านอาลีที่ได้เล่าถึง การที่ท่านญิบรีลได้สอบถามหลักศรัทธาจากท่านศาสดามุฮัมมัดและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลักศรัทธานั้นก็คือหลักศรัทธาอันเดียวกับที่พี่น้องซุนนีนั้นได้มีศรัทธานั่นเองนะครับ วันนี้เวลา ของรายการ หลักศรัทธาอิสลามตามแนวทางชีอะห์ตอนที่หนึ่งได้จบลงแล้วนะครับก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์